กราบสวัสดีครับ วันนี้พวกผมเลยนะ TooM 99 ซึ่งต้องบอกเลยว่าชื่อช่องนี้แม่งสิ้นคิดมาก แต่ก็เป็นช่อง แต่ก็ชื่อนี้ก็จำง่ายไหม <laughs> ง่ายๆนะครับ ชิวๆโอเค วันนี้ก็เราก็จะมารีวิวเป็นไม้เวนสัน ซึ่งตัวย่อของเขาเรียกง่ายๆก็คือแบรนด์ VS นั่นแหละครับนะไม้ VS นี่ผมรีวิวไปเยอะแล้วนะ แต่ก็มาใหม่เรื่อยๆก็ต้องรีวิวเรื่อยๆนะครับ เข้าใจมาแล้วก็ใจไปจัดไป <laughs> โอเค ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น Nano Power 7900 สีแม่งดอกจริงๆ <laughs> แต่ผมก็ใช้นะเนี่ยคือไม้ที่ผมใช้เองบอกตรง ใช้ต่อเมื่อวันที่ไม่มีแรงวันที่แรงน้อยวันที่แบบกระออดกระแอดเจ็บนู่นเจ็บนี่อะไรเงี้ยใช้ไม้ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะดีตีง่ายนะครับตีง่าย ซึ่งเราบอกเลยว่าตัวเนี้ยผมจัดไปเนี่ยขึ้นไป 30 ปอนด์นะไม่ได้พูดเล่นนะครับ ขึ้น N ของ VS นะครับเป็น VS V5 30 ปอนด์ เดี๋ยวไม่เชื่อชม อันนี้ขึ้นแบบพรีเมียมนะครับก่อนเลย เพราะว่าขึ้น 30 ปอนด์แล้วไม้รีวิวก็จะต้องพรีเมียมไปเขาหน่อยไม่ใช่ไม้ตัวเอง พอขึ้นไปปุ๊บเฮ้ยตกใจไม้บ้าบออะไรวะราคาแม่ง 1,290 1,290 บาทขึ้น30 ปอนด์ไม้ 5U ด้วยตัวนี้เป็นไม้ 5U นะครับ 5U นะคือเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะเบาตีง่ายแต่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ใช่เล่นๆถึงสีมันจะหวานแหววอย่างเงี้ยไม้โดยรวมสีอะไรค่อนข้างที่จะสวยนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยคือแบบ ยอมตีง่ายตบได้นะครับเป็นไม้สเปคคือก้านอ่อนก้านอ่อนหัวหนักเป็นไม้บุกนะครับเป็นไม้เชิงบุกแต่ตีแล้วนุ่มตีแล้วตีง่ายซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เขายัดมาข้างในก็จะเป็นอัดโฟมอัดนู่นอัดนี่เข้ามาเดี๋ยวผมอ่านรีวิวหน่อยตัววัสดุนะครับที่เขาเอามาทำไม้ตัวนี้ที่อยู่ข้างในไม้ตัวนี้มันเป็นวัสดุโฟมแข็งภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร Solid Foam แม็กเฮียอะไรมันอ่านไม่ออกเป็นโฟมสรุปว่าผมแปล Google Map แล้วกันโฟมแข็งโฟมแข็งซึ่งโฟมแข็งตัวนี้มันเป็นแบบมันเป็นคล้ายๆพอมันแห้งปุ๊บนะมันเป็นเหมือนใยเป็นโฟมแข็งขึ้นมันทำให้เบาแต่แข็งแรงมากกว่าเดิมมันเลยขึ้นเอ็น30 ปอนด์ได้โดยที่หน้าไม้ไม่ผิดลูก ซึ่งเขาเรียกสั้นๆว่าแบบไมโครโพลิเมอร์อันนี้ผมแปลไม่ถูกนะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหก็ต้องเล็กจริงๆมั้งมันจะยัดเข้าไปอยู่ในนี้ได้ไงอะเนาะน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงมากจุดเด่นคือเพิ่มความแข็งแรงเฟรมไม้และลดแรงสั่นสะท้านที่สำคัญเวลาตีลูกหน้าไม้จะนิ่งควบคุมลูกได้ง่ายและตบลูกแม่นยำอย่างเห็นได้ชัดไอ้ตรงนี้ไอ้ข้างหลังๆมาเนี่ยก็คือเป็นคำโฆษณาอ่ะแต่ก็ถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมเพราะผมลองไปตบดูลองตีดูมันก็ตบได้มันก็ตีได้ซึ่งเฮ้ยมันเป็นไม้ราคาที่ถูกแต่คุณภาพมันให้มาเกินราคาอ่ะราคาเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นทำอาจจะขาย 3 4 5 พันได้แต่ VS หรือเวนสันเนี่ยเขาก็มาขายในราคาเท่านี้แล้วเราสามารถได้ลองของใหม่ๆรู้สึกดีไหมเนาะสีก็จะหวานๆแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็ขึ้นเอ็นเป็นสีชมพูแม่งไปเลยแต่ผ้าพันไม่มีสีชมพูนะผมใช้ตัวนี้ก็คือผมใช้เป็นม้วนใหญ่เลยมันเลยแบบใช้ได้นู่นน่ะอย่าลืมนะครับก็เลยพันๆไปละสีเหลืองอย่างให้มือจับเราคนอื่นจะเห็นก็จะเห็นแต่ช่วงไม้เนี่ยซะส่วนใหญ่นะครับรีวิวไม้ก็ต้องพูดเกี่ยวกับไม้เนี่ยลองดูเวลาผมตบดูก็ได้อะ มันก็ตีได้ไม่ใช่ว่าตีไม่ได้นะครับเฮ้ยราคา 1,290 ตัวนี้ผมแถม N V5 VS นะครับผม V5 V5 อ่ะแถมกริปแถมซองนะครับจากร้าน MM Badminton Shop ใครสนใจตัวนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย